วันนี้ข้าวผัดถั่ว5สีค่ะ มีลูกเดือยด้วยนะคะ ป้าน้องทำหงฝึกทำตอนแรกยังไม่สวยเท่าที่ควร มีน้ำปลาพริกให้กินด้วยนะคะ มากินกันนะคะ อยากดูวิธีทำโดยละเอียดก็ย้อนไปดู ที่เคยทำมาแล้วนะคะป้าน้องมาวันนี้พอดีเด็กเขาทำไปก่อนค่ะ เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ใส่ เครื่องปรุงไม่เหมือนกันค่ะ เพิ่มหูหมูกับบรอกโคลี่ค่ะ แล้วป้าน้องก็ทำเป็น หงน้อยค่ะ หงน้อยค่ะ วันนี้ป้าน้องจะทำข้าวผัดถั่ว5สีอีกนะคะ แต่ใส่ผักใส่เนื้อ แตกต่างออกไปนะคะ ทำเสร็จแล้วอร่อยและคุณมีประโยชน์มากมายค่ะ วันนี้ป้าน้องจะใส่บรอกโคลี่เขาต้องผัดข้าวให้แห้งนะคะ เอาข้าวคลุกกับไข่ผัดให้แห้ง เดี๋ยว วันนี้ป้าน้องจะใส่หูหมูด้วยค่ะ เครื่องมันไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่เราจะใส่อะไร วันนี้มีบรอกโคลีค่ะ ก็เลยให้เขาเอาบรอกโคลีใส่ค่ะ ใส่หูหมูลงไป ค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอย น้องเขาทำข้าวผัดอร่อยค่ะ แห้งดี วันนี้มากินข้าวผัด ถั่ว5สีนะคะ แต่เครื่องปรุงไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีหูหมู ป้าน้องก็ทำเป็นหงน้อยด้วยค่ะ ว่ายในอ่าง หงน้อยจะมาแย่งป้าน้องกินแล้วไม่ยอมไม่ยอม <laughs> เห็นไหมคะ หงน้อยจะมากินข้าวผัดป้าน้องแล้ว ค่ะ นี่ค่ะ หงน้อยจะมากินข้าวผัดป้าน้องแล้ว เห็นไหมคะ มีน้ำปลาพริกด้วยนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้าน้องนะคะ